เรามาดูฟังก์ชันครบๆของเจ้าตัวหินเจียแบตเตอรี่ของ imax กันดีกว่าครับ ขนาดจับเนี่ยเป็นขนาด 4 นิ้ว และรอบที่เขาให้มานะครับจะอยู่ที่ 8,500 รอบต่อนาทีครับ การใช้นะครับจะเป็น soft นะครับ ก่อนหมุนนะครับ จะค่อยๆไล่จาก เบาขึ้นไปสูงครับ แบบนี้เลยครับผม และเมื่อใช้ไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีระบบอีกระบบหนึ่งคือระบบความเร็วคงที่นั่นเองครับ ความเร็วคงที่นะเป็นยังไง เมื่อคุณเนี่ย ตัดไปสักพักหนึ่ง ถ้าเป็นหินเจียรุ่นอื่นๆ หรือว่าแบบอื่นๆเนี่ย เวลาคุณกดลงไปเนี่ยมันจะเกิดแรงต้าน ของวัตถุกับหินเจียทำให้กำลังไฟของหินเจียลดลง แต่สำหรับ imax ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นระบบคงที่ คือต่อให้คุณเนี่ยกดลงไปในวัตถุที่ตัดนะครับ แรงมากเท่าไหน กำลังไฟหรือกำลังความเร็วรอบเนี่ยมันก็จะไม่ตกตามนั่นเองครับ และอีกระบบหนึ่งคือระบบการป้องกันมอเตอร์นั่นเอง เมื่อใช้นะครับไปนานๆ อาจจะเกิด overload ได้ แบตเตอรี่จะตัดเองอัตโนมัติ เพื่อ save มอเตอร์ไม่ให้มอเตอร์ร้อนเกินไปนั่นเองครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่แบบไหน ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 4 แอมป์ครับ หรือ 4,000 มิลลิแอมป์นั่นเอง ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้พิเศษยังไง เป็นซีรีส์ brushless ครับ เป็นซีรีส์หนึ่งของ imax ที่สามารถใช้งานร่วมกับสินค้าได้ถึง 4 ประเภท ตัวแรกก็จะเป็นหินเจียไร้สาย 20 โวลต์ brushless ครับ ตัวต่อไปนะครับสามารถใช้ได้กับเจ้าตัวบล็อกไร้สาย 20 โวลต์ brushless สว่านไร้สาย 20 โวลต์ brushless และตัวสุดท้ายเป็นโรตารี่ 20 โวลต์ brushless ครับ ใช้กับอีก 3 ตัวได้สบายๆเลย แบตตัวนี้ถ้าท่านชาร์จเก็บเอาไว้ 1 ปีนะครับผม เอากลับมาใช้ แบตนะครับ ความจุก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ คือตัวนี้ไม่คายประจุ เป็นข้อดีของแบตเตอรี่แบบนี้เลยครับผม ถือว่าดีมากๆครับ ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ เช็คแบตเตอรี่ได้นะครับ ข้างหลังนี้เป็นแบบนี้ครับ กดตรงนี้ครับ ก็สามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้แล้วครับสำหรับการชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ fast charge ครับ ชาร์จเพียง 3 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้ทันที ถ้ามีแบตมากกว่า 3 ก้อนนะครับ ใช้สลับกันได้สบายๆเลยนะ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าไม่หนักจนเกินไป ตัวนี้ตอบโจทย์อะไรได้บ้างของคนใช้งาน ผมว่าอุปกรณ์ไร้สายเนี่ยมาแทนที่ตัวมีสายเนี่ยการใช้งานก็สะดวกมากขึ้น ไม่ต้องลากปลั๊กไฟเป็น 10-20 เมตร เพื่อที่จะไปใช้งาน เราสามารถชาร์จแบตไป เพิ่มแบตไปอีกสัก 2-3 ก้อน ก็สามารถใช้งานในวันนั้นได้ทั้งวันเลย เดี๋ยวเรานะครับจะไปทดสอบการตัดเหล็กให้ดูกัน เป็นเหล็กแผ่นหนา ให้ดูกันเลยว่าเจ้าตัว หินเจียแบตตัวนี้สามารถทำงานตัดเหล็กได้เนียนและได้ดีขนาดไหน ไปชมภาพกันเลยครับ
ผมเริ่มการทดสอบโดยการใช้หินเจียนะครับในการตัดเหล็กที่เป็นเหล็กแผ่นหนาประมาณ 5 มิลในการทดสอบ คุณจะสังเกตได้ว่าเมื่อตอนตัดนะครับจะเกิดแรงถีบนะครับแต่ว่าตัวหินเจียเนี่ยได้ดึงแบตเข้ามาเสริมให้แรงขึ้นทำให้เวลาตัดเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงแรงถีบกลับของหินเจียเลยทำงานได้นานมากขึ้นนะครับด้ามจับเนี่ยอยู่ไกลมากๆนะไม่เหมือนกับตัวที่มีสายที่ด้ามจับเนี่ยจะอยู่ตรงหัวมอเตอร์อาจจะทำให้เกิดอาการร้อนได้ การใช้หินเจียนะครับจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่แผ่น การตัดเนี่ยอันตรายมากๆ ฉะนั้นคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องศึกษากันนิดนึง อาจจะต้องมี safety ครับถุงมือแว่นตานะครับเพื่อป้องกันนะครับ เมื่อตัดไปสักพักหนึ่งเหล็กก็หลุดออกอย่างง่ายดายใช้เวลาไม่นานครับ การตัดจะเร็วจะช้าอาจจะขึ้นได้หลายปัจจัย 1 อาจจะเกิดจากหินเจีย 2 อาจจะเกิดจากใบตัดและ 3 อาจจะเกิดจากแรงของคนที่ใช้นั่นเองครับผม ฉะนั้นการตัดเร็วตัดช้าอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ประสิทธิภาพในการตัดสามารถที่จะตัดเหล็กหนาๆได้ ถือว่าเป็นที่โอเคเลยครับ
และเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการทดสอบหินเจีย imax ไร้สาย ถือว่าใช้งานได้สะดวกพกพาไปได้ทุกที่แถมให้พลังงานและประสิทธิภาพที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ มาดูในกล่องกันดีกว่าครับว่าถ้าท่านซื้อไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างในกล่องนะครับ ก็จะมีหินเจียไร้สาย 1 ตัวนะครับ ตัวนี้แกะกล่องมาใบรับประกันพร้อมกับคู่มือนะครับ ใบรับประกัน 1 ปีครับ ใบตัดเหล็กของ imax นะครับ 5 ใบ แท่นชาร์จนะครับ ตัวนี้ที่พิเศษคือระบบ fast charge จะชาร์จได้เร็วกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับผม 1 ตัว ด้ามจับนะครับ ใส่แบบนี้ครับ 1 ชิ้น บังสะเก็ดนะครับ 1 ชิ้น แล้วก็ประแจเปลี่ยนใบที่แถมไปให้อีก 1 ชิ้นครับ ของในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับ